สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลัง ที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค สวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับนั่นก็คือ มีดหมอ เทพศาสตรา เจ้าคุณพัฒน์ ปุญญากาโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งถ้าเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศประสาททะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับ มีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆและถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเอง ปัจจุบันนะครับหลวงพ่ออายุหนึ่งร้อยปีแล้วนะครับเพื่อนท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนได้ศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ พร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ โดยเฉพาะวันหยุดนะครับ สามารถที่จะโทรหาผมได้เลยนะครับทั้งวันนะครับ แต่นะครับในกรณีที่ติดต่อผมแล้วไม่ได้รับความสะดวกนะครับ ก็ยังมีช่องทางให้เพื่อนๆได้รับความสะดวกอีกนะครับ นั่นก็คือ Facebook Fanpage นั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ เราก็มีหลายเพจนะครับ เนื่องจากก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพราะว่านะครับ ถูก นะครับปิดกั้นอย่างหนัก แล้วก็ผิดกฎอะไรก็ไม่รู้นะครับ โพสอะไรไปก็ผิดกฎนะครับ ดังนั้นก็จะมีทั้ง Facebook แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ ก็ นะครับ ก็อัปเดตกันโดยการ แตะ ที่ลิงก์นะครับที่อยู่ใต้คลิปนะครับเพื่อน นะครับ ก็ ถ้าเป็น ตัวที่ยังใช้งานได้อยู่ เพจที่ใช้งานได้อยู่ เราก็จะแปะลิงก์ไปนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับ ซึ่ง นะครับช่วงนี้ก็นะครับ ทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับเพื่อน ส่วนใน ไลน์ นะครับสำหรับผู้ที่นะครับแอดไลน์มาแล้วนะครับ นะครับก็ นะครับ เข้าไปดูที่โพสต์ผมได้เลยนะครับเพื่อนนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ก็แตะที่โพสต์นะครับ รายการไหนยังอยู่ รายการไหนปิดไปแล้วก็นะครับ ข้อมูลต่างๆเข้าไปศึกษาได้เลยนะครับเพื่อนนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับเพื่อนนะครับ ส่วนมีดนะครับร้อยปีนะครับใบเหล็กน้ำพีนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้เก็บยอดเต็มนะครับเพื่อนผมก็เอาแค่ยอดมัดจำมานะครับซึ่งทางผู้สร้างเนี่ยบอกว่าจะเสร็จภายใน ก่อนปีใหม่ซึ่งล่าสุดก็อัปเดตมาแล้วนะครับคงจะไม่เสร็จนะครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ยนะครับว่าจ้างกันแล้วก็คุยกันนะครับวันละสามร้อยเล่มนะครับจำนวนการสร้างทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย เล่มนะครับ ซึ่งทำจริงๆแล้วนี่ได้เพียงแค่วันละ นะครับ วันละห้าสิบเล่มเท่านั้นนะครับเพื่อนนะครับเพราะว่าเป็นงานค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็ยากนะครับแล้วก็ องค์ประกอบต่างๆนะครับที่เอามาประกอบกันเนี่ยก็มาจากหลายๆพื้นที่ นะครับก็ ยังไงก็ผมก็ไม่เก็บยอดอยู่แล้วนะครับเพื่อนจนกว่ามีดจะเสร็จนะครับทันทีที่มีดเสร็จนะครับแล้วผู้สร้างเนี่ยส่งมาหาผม นะครับผมถึงจะ ทักไปนะครับ อ่าแล้วก็เพื่อนๆค่อยโอนเงินมานะครับแล้วผมก็ค่อยส่งมีดนะครับ ดังนั้นนี่นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับผมไม่เก็บยอดอยู่แล้วนะครับ ก็มีแค่ยอดมัดจำตั้งแต่ตอนโน้นนะครับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วราคาตอนนี้นะครับแค่ใบจองกัน รู้สึกว่าจะบวก กันไปไกลกว่าที่ที่ผมเปิดให้เพื่อนๆนะครับที่เปิดแบ่งให้กับเพื่อนๆอีกนะครับณตอนนี้นะครับเพื่อนนะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับเราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับโดยเริ่มจากนะครับรุ่น นะครับมีดวาระนะครับที่ต่อโค้ดแล้วก็รันหมายเลขอย่างเป็นทางการรุ่นแรกของวัดห้วยด้วนนะครับนั่นก็คือรุ่นสร้างหอฉันปีห้าเก้านั่นเองนะครับซึ่งนะครับเล่มที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็เป็นเจ็ดนิ้วนะครับเพื่อนจำนวนการสร้างสองร้อยเล่มนะครับซึ่งรุ่นหอฉันเนี่ยนอกจากมีดแล้วก็จะมีเหรียญนะครับมีตะกรุดนะครับแล้วก็มี ที่หายากๆแล้วก็ประสบการณ์นั่นคือรูปสามเกจินั่นเองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นี่นะครับอ่าอย่างมีด คลิปที่แล้วนี่มีดเก้านิ้วหอฉันเนี่ยปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนนะครับจำนวนการสร้างสี่สิบเล่มนะครับมีเงินก็ ใช่ว่าจะหาของได้นะครับเพราะว่านะครับบางท่านเนี่ยมีเงินพร้อมโอนเพราะว่าราคา ที่บอกว่าราคาสูงเนี่ยนะครับสำหรับบางท่านเนี่ยไม่ได้สูงอะไรเลยนะครับแต่แล้วก็พร้อมจะโอนด้วยแต่ก็ไม่มีของให้นะครับหายากมาก อ่าสี่สิบเล่มนะครับส่วน เจ็ดนิ้วยังอยู่นะครับเล่มนี้นะครับซองเดิมนะครับเพื่อนนะครับ แค่เจ็ดนิ้วณตอนนี้ก็หายากมากแล้วนะครับจำนวนการสร้างสองร้อยเล่มนะครับ เล่มนี้ถือว่าสวยนะครับมีจีวรแล้วก็สายสิญจน์เดิมๆพันมาแบบนี้เลยนะครับจาก จากเจ้าของเดิมนะครับ เจ็ดนิ้ว นะครับหมายเลขเจ็ดสองนะครับรวมกันได้เก้าถือว่าเป็นมงคลเลยนะครับ ที่ผมจะแนะนำนะครับนั่นก็คือ รูปสามเกจินั่นเองนะครับ ซึ่งรูปสามเกจิ ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับเพื่อนนะครับ ผมมีของเก๊ด้วยแต่ไม่ได้เอามาวางนะครับเดี๋ยวผมจะ อาจจะถ่ายรูปแล้วก็ลงชี้เก๊แท้ให้อีกทีหนึ่งเพราะว่า เป็น รุ่นที่ครับ นิยมมากนะครับเพราะว่า ผู้ที่โดนฟ้าผ่า นะครับ ก็ก็หอ ก็แขวนนะครับก็แขวนรุ่นนี้นั่นเองนะครับ ก็แขวนรุ่นนี้แหละนะครับรูปสามเกจิเป็นรูปอัดกระจกนะครับเพื่อน นะครับอัดกระจกแล้วก็จะมีเป็นสามเกจินะครับด้านหลังก็จะเป็นยันหนุมานแล้วก็ติดจีวรนะครับซึ่งบอกคร่าวๆนะครับเก๊แท้นะครับ ของเก๊ที่ผมมีเนี่ยนะครับ กระดาษจะไม่ขาววันนี้นะครับจะออกเหลืองๆ นะครับแล้วก็นะครับตรงจีวรเนี่ย ก็จะเป็นจีวรสั้นๆแบบนี้อ่าไม่ใช่แบบนี้ ถ้าจีวรยาวๆวันนี้ก็ดูให้ดูเก๊อ่าให้ดูแท้ไว้ก่อนนะครับ แต่ ถ้าส่องนะครับส่องตรงจีวรเนี่ยถ้ามีเป็นจุดดำๆเนี่ยก็คือของเก๊มันจะเป็น หนุมานแล้วก็มียันข้างล่างนะครับแล้วก็เอาจีวรปิดทับนะครับ ก็จะถึงถึงปิดไปแล้วก็ยังจะเห็นเป็นดำๆนะครับอันนั้นคือของเก๊นะครับของเสริม นะครับ จริงๆผมว่าน่าจะเป็นของเสริมมากกว่า นะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับแต่ก็ตีเป็นเก๊ไปแล้วนะครับเพื่อนนะครับแต่ อันนี้คือยืนยันจากปากของผู้สร้างเองนะครับ เขาบอกว่าเขาทำมา แบบนี้อันนี้คือของแท้นะครับเพื่อนๆนะครับรูปสามเกจิผมนี่พยายามตามหามานานแล้วนะครับได้บานแรกมาดีใจมากเลยนะครับนึกว่าแท้ <laughs> นะครับเพื่อนนะครับพอมีคนลงให้ศึกษานะครับก็คือผู้สร้างทีมผู้สร้างนั่นเอง ก็เลยรู้ว่าของที่ตัวเองมีมันเก๊และผมก็ไม่ได้เอาไปยัดใครเห็นนะครับคือไม่ใช่นิสัยนะครับก็คือเก็บไว้ไว้ดูตัวอย่างแล้วก็ผมก็หาของแท้ จนเจอนั่นเองนะครับหายากจริงๆเพื่อนนะครับหายากมากนะครับราคา นะครับราคาก็สูง แต่ถ้าถามว่าสูงก็ยังไม่เท่าเหรียญนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ผมว่า ราคามันน่าจะแพงกว่าแต่ถ้าเบากว่าผมก็ปิดสิครับจะรออะไรล่ะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าหายากนั่นเองนะครับอย่างเหรียญเนี่ยผมมีเยอะผมบอกเลยนะครับ ผมก็มาแบ่งปันบ้าง นะครับจริงๆผมเก็บไปเยอะมากนะครับเหรียญหอฉันเนี่ยนะครับ ส่วนรูปสามเกจินี่นี่นะครับเพิ่งได้มานะครับเพื่อนนะครับ ใครที่มีอยู่ในมือนะครับ ทักมาสอบถามได้นะครับเก๊แท้เป็นยังไง แล้วก็รุ่น ที่น่าเก็บ ก็คือนะครับตะกรุดมหาลาภหอฉันนั่นเอง นะครับเพื่อนสร้างน้อยนะครับหลวงพ่อจานมือนะครับ นะครับ ถือว่าเป็นของดีของหายากนะครับเล่นหากันมานานแล้วนะครับเพื่อนนะครับ อ พอห้าเก้าแล้วก็จะมาเป็นปีหกสิบนะครับนั่นก็คือนะครับ มีดวาระ พิเศษอันดับหนึ่งของหลวงพ่อนะครับนั่นคือรุ่นแปดรอบนั่นเองนะครับ ใบจะเป็นเหล็กน้ำพีนะครับถ้าเป็นดำๆเงาๆแบบปีกนะครับอันนี้อันนี้ถือว่าสภาพสวยนะครับเพื่อนนะครับประกวดมีติดรางวัลแน่นอน นะครับมีดแปดรอบเก้ามงคลนะครับสุดยอดมวลสารนั่นเอง ในวงการเนี่ยถือว่ามีดแปดรอบถือ คือมีดอันดับหนึ่ง นะครับของหลวงพ่อนะครับ ซึ่งตอนที่ผมเข้าวงการใหม่ๆเนี่ยผมเขาพูดถึงมีดแปดรอบเนี่ย ผมก็มันคืออะไรนะครับเพื่อนนะครับรู้แต่ว่าเจอน้อยมากนะครับ ไม่ค่อยเจอเลยนะครับ แล้วก็ลงมาเมื่อไหร่เนี่ยนะครับโชว์เมื่อไหร่นี่คือฮาตลอดนะครับจนมาได้ศึกษาถึงได้รู้นะครับว่าเออของดีจริงๆนั่นเอง นะครับ ต่อไปก็จะเป็นรุ่นหอหอระฆังปีหกสิบนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับ ขนาดห้านิ้วแบบนี้นี่นะครับสร้างทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเล่มนะครับ แปดรอบยังสร้างเยอะกว่านะครับห้านิ้วนี่สามร้อยเล่มนะครับแต่อันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเล่ม นะครับแล้วก็ปลุกเสก นะครับสี่วาระเป็นหนึ่งไตรมาสนะครับเพื่อนใครที่มองหาอยู่ นะครับ หรือจะเป็นนะครับ มีดวัดปีหกสิบนะครับเนี่ยครับ ถือว่าเป็นมีดวัดรุ่นแรกที่ต่อโค้ดอย่างเป็นทางการนะครับก็คือปีหกสิบนั่นเองนะครับอย่างเล่มนี้ก็นะครับเป็นมีดขนาดปากกานะครับหายากมากครับ ฝัก แล้วก็ด้ามและฝักทำจากไม้พยุงนั่นเองนะครับสวยงามเลยนะครับเล่มนี้นะครับ จะหาสภาพแบบนี้นี่ยากมากนะครับณตอนนี้นะครับมีดปีหกสิบ นะครับ ถือว่าเป็นมีดวัดปกตินะครับรุ่นแรกนะครับที่ต่อโค้ดก็จะมีโค้ดสองตัวนะครับสำหรับปีหกสิบนั่นก็คือโค้ดตัวพระครับคล้ายๆหมายเลขสามไทยนั่นเอง นะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นนะครับปีหกสิบเอ็ดนะครับหกสิบเอ็ดต้องยกให้ อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ ถือว่าเป็นที่ที่สอดแสวงหาความสะสมมานานแล้วประสบการณ์สูงนะครับนั่นคือ นะครับพญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นแรกปีหกสิบเอ็ดนั่นเอง นะครับเพื่อนในปีหกสิบเอ็ดเนี่ยนะครับนอกจากมหาปราบแล้วก็จะมีพญาเหล็กอาถรรพ์นะครับถือว่าเป็นรุ่นที่โด่งดัง นะครับ ตอนที่ผมเข้าไปวงการใหม่ๆครับไปศึกษาใหม่ๆนี่ก็ คือฮามากนะครับเวลาใครที่เอามาโชว์นะครับ แล้วราคาเนี่ยไม่ต้องมีใครมาปั่นเลยนะครับเพื่อนนะครับราคาขึ้นแทบจะรายวันเลยนะครับณตอนนั้นนี่นะครับจำนวนการสร้างก็ถือว่าเยอะนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม เล่มนะครับสำหรับ หนึ่งจุดห้า นิ้วนี้แต่ของหายากมากนะครับเพื่อนนะครับแล้วพวกแหมพวกอะไรก็จะเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะครับ ต่อไปถ้าเป็นหกสิบสองนะครับ นั่นก็คือรุ่นพยัคฆ์บินนั่นเองนะครับถือว่าเป็นมีดวาระพิเศษ นะครับแล้วก็เจตนาการสร้างถือว่าดีมากเลยนะครับ กรรมการมหาชนวนแบบนี้นะครับด้ามแกะไปท้าวเวสสุวรรณเนี่ยจำนวนการสร้างเพียงยี่สิบเล่มเท่านั้นนะครับ พิเศษเล่มนี้มีจานด้วยนะครับนี่ครับ เป็นหลวงปู่บุญมาท่านจารนะครับซึ่งณตอนนี้นี่หลวงปู่บุญมานะครับ ท่าน ถือว่าเป็นพระเกจิที่ ครับกำลังได้รับความนิยม นะครับเพราะว่าสายนั้นเขาสายเหนียวอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ณตอนนี้นี่พวกเซียนต่างๆเนี่ยไปขอสร้างเหรียญกันเป็นร้อยรุ่นเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าแล้วก็เนี่ยปีหกห้าเนี่ยปีหน้าปีหกห้าเนี่ย นะครับจะ ดังระเบิดแน่นอนนะครับหลวงปู่บุญมานะครับ ท่านก็ปลุกเสกร่วมกับหลวงพ่อพัฒน์ของเรานะครับรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นที่นิยมนะครับซึ่งเป็นรุ่นเดียวนะครับที่มีนะครับเหล็กไหลสามชนิดนะครับที่นำไปรีดเป็นแผ่น แล้วก็จานเป็นตะกรุดนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปในกลั่นมีดทุกเล่มนะครับเพื่อนนะครับ ใบเหล็กธรรมดาแบบนี้นี่หนึ่งร้อยแปดเล่มก็มีตะกรุด เช่นกันนะครับตะกรุด ที่เป็นเหล็กไหลนะครับ อ่าก็เล่มนี้ก็มีจานเช่นกันนะครับเพื่อนนะครับใครสนใจก็ ทักมาแล้วกันนะครับเพื่อนนะครับหรือจะเป็นนะครับมีด วัดปกตินะครับปีหกสามนะครับแต่นะครับเป็นทรงปีกุ้งแบบนี้นี่ นะครับจานาลายทรงปีกุ้งเนี่ยนะครับถือว่าเป็นตำนานเลยนะครับของปีหกสาม แต่ยิ่งเป็น ต่อโค้ดต้นปีด้วยแล้วนะครับยิ่งหายากเลยนะครับ ไม่กี่ร้อยเล่มนะครับเพื่อนนะครับหายากมากนะครับ ใครที่ นะครับชอบของหายากๆก็นี่ครับจัดอะไรทรงปีกุ้งปีหกสามต้นปีนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับ หรือจะเป็นมีดวาระต่างๆของปีหกสามก็ได้รับความนิยมมานานแล้วนะครับเนื่องจากหลวงพ่อท่านโด่งดังในปีหกสามนั่นแหละนะครับช่วงนั้นก็โควิดกำลังระบาดพอดี นะครับ มีดวาระต่างๆของปีหกสามเนี่ย นะครับแม้กระทั่ง นะครับมีดวัดปกติเนี่ยนะครับคนไปต่อแถวเอานะครับมีด เข้ามานะครับช่างตีมีดมาส่งวัดเนี่ยอาทิตย์ละสองครั้งนะครับวันจันทร์กับวันเสาร์ คนไปวัดนี่โอ้โหแบบแน่นเลยนะครับรถจอด คือคุณต้องจอดถ้าเอาแค่มอไซค์นะครับที่ว่าจอดง่ายสุดแล้วเนี่ยมอไซค์เนี่ย คุณต้องเดินไปประมาณเกือบสองกิโลนะครับเพื่อน ยาวมากนะครับเพื่อนนะครับจอดกันแบบยาวมากเลยครับเดินไกลกันมากนะครับ แล้วก็มีดเข้าอีกครั้งนึงเนี่ยไม่ถึงร้อยเล่มนะครับ เจ็ดสิบแปดสิบนะครับเต็มที่ก็เก้าสิบหน่อยๆนะครับแต่คนไปนี่หกเจ็ดร้อยเป็นพันก็มีนะครับเพื่อนไปต่อแถวเอานะครับ ต่อแถวเพื่อจับฉลากนะครับเพื่อน จับฉลากแล้วก็เพื่อจะให้ได้ตัวเองได้เช่ามีดนะครับ นี่นะครับเป็นธรรมดาเลยครับบารมีของหลวงพ่อนะครับ ดังนั้นมีดวาระจึงเป็นที่สอดแสวงหาอยู่แล้วนะครับมีดวาระใดๆก็ตามที่ต่อโค้ดและการันหมายเลขนะครับอย่างเสาห้ารุ่นนี้นี่นะครับต่อโค้ด นะครับแต่ไม่ต่อหมายเลขนะครับแต่ก็ถือว่าจำนวนการสร้างเพียงหนึ่งร้อยเล่มเท่านั้นนะครับเพื่อนนะครับ นะครับ แปะทองแบบนี้เลยนะครับ เสาห้าปีหกสามนะครับสุดยอด ของวัตถุมงคลนะครับอีกรุ่นก็คือนี่เลยนะครับเสาห้าปีหกสามเช่นกันนะครับแต่เป็นขนาดสามนิ้วนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับ หายากแล้วนะครับใครที่สนใจมีดสามนิ้วนะครับเฉพาะมีดวัดปีหกสามนี่ก็หายากแล้วนะครับสามนิ้ว เป็นมีดปลาแบบนี้นี่มีหมายเลขด้วยนะครับจำนวนการสร้างสองร้อยเล่มเท่านั้นนะครับเพื่อนนะครับ อ่าหรือจะเป็นนะครับมีด อีกรุ่นหนึ่งนะครับใบเป็นเหล็กอาถรรพ์นะครับนั่นก็คือฉลองหอระฆังปีหกสามนั่นเอง นะครับนะครับ ใช้แทนรุ่นแรกได้เลยนะครับรุ่นสองกันภัยเราก็มีนะครับไม่ได้เอามาวางครับลืมนะครับ นี่เลยนะครับเพื่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ปลุกเสกยาวนานเช่นกันนะครับ ประมาณห้าพิธีนะครับสำหรับ สองจุดห้า นิ้วนะครับ ฉลองหอระฆังปีหกสาม นะครับ แล้วถ้าเกิดมาปีหกสี่ก็มีแบ่งปันนะครับเพื่อนนะครับอย่าง เล่มนี้ก็ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังมีแบ่งปันนะครับนั่นก็คือเสมาเต็มใบนะครับต้นปีหกสี่นั่นเองนะครับชุดนี้เป็นชุดนำฤกษ์นะครับใบจะวิ้งวิ้งแบบนี้เลยนะครับเป็นชุดแรกที่ช่างตีมาส่งวัดนะครับเพื่อนนะครับ เขาจะเรียกชุดนั้นว่าชุดนำฤกษ์นั่นเองนะครับ นะครับยังมีแบ่งปันนะครับเพื่อนนะครับแล้วก็นะครับปราบชาตรีนะครับปีหกสี่เช่นกันนะครับ ทรงปีกุ้งนะครับใบ รวมมวลสารนะครับ หรือใบชนวนนั่นเองนะครับก็เหลืออยู่แค่ประมาณสี่หรือห้าเล่มประมาณนี้นะครับเพื่อนนะครับด้านและฝักทำจากไม้สลาเก่าวัดไซงามนะครับใครสนใจก็รีบทักมานะครับเพื่อนนะครับ จีวร นะครับพันไว้แบบนี้เลยนะครับมีซองให้ด้วยนะครับ หรือจะเป็นปีหกสี่นะครับไม้ขนุนแบบนี้นี่ราคาเบาๆเลยนะครับใครสนใจก็ นะครับรีบทักมานะครับเพื่อนๆนะครับ หรือใครที่สนใจแท่นวางแบบนี้นะครับก็ นะครับ นะครับ ก็มีน้องฝากมาประชาสัมพันธ์นะครับใครที่สนใจนะครับแท่นวางแบบนี้นะครับ เป็นมุกแล้วก็เรซินนะครับงานก็ถือว่า โอเคนะครับเพื่อนๆนะครับ มีน้ำหนักนะครับใช้วางก็ประมาณนี้นะครับวางห้านิ้วก็วางได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ใครสนใจก็นะครับ สอบถามมาได้เลยนะครับเพื่อนนะครับของแจกของแถมก็ยังมีนะครับเพื่อนนะครับถ้านะครับ ถ้าเช่าหากันในราคาเต็มๆนะครับรับไปเลยนะครับของแถมเลือกได้นะครับ ซึ่ง ก็ถือว่าเป็นพระดีนะครับไม่ใช่ของที่ นะครับไม่ดีแล้วเอามาแจกไม่ใช่อย่างนั้นนะครับก็คือผมไปเหมามาจากน้องที่รู้จักนะครับเขาให้มาในราคาที่ นะครับ เบาๆนะครับพอที่ผมจะมา แจกแถมให้กับเพื่อนๆได้นั่นเองนะครับซึ่งนะครับขุนแผนชินบัญชรเพชรกับพงพายกุมารรุ่นนี้ครับปลูกเสกหนึ่งไตรมาสเต็มๆนะครับ ซึ่งนะครับใครที่สนใจนะครับเกี่ยวกับเมตตามหานิยม ก็นี่แหละครับขุนแผนนี่แหละครับหรือจะเป็นนี่นะครับ เลื่อนสมศักดิ์ นะครับเสมาฟ้าประธานร้อยปีนะครับ ถือว่าเป็นเลื่อนรุ่นสองนั่นเองนะครับนี่เป็นรายการจองนะครับไม่ใช่รายการลุ้นนะครับ เฉพาะราคาจองก็สามร้อยแล้วนะครับเพื่อนนะครับ พอดี เหมามาหลายรายการนะครับรวมกันแล้วนะครับเฉลี่ยแล้วมันตกอยู่เหลืออยู่ไม่เท่าไหร่นะครับ ดังนั้นนี่ถึงเอามาแจกมาแถมเพื่อนๆได้นะครับส่วนใครที่ไม่ไม่อยากได้ของแถมก็ขอส่วนลดได้นะครับเพื่อนนะครับ ทางร้านยินดีนะครับทุกเงื่อนไขนะครับ จองไว้ก่อนก็ได้นะครับกี่วันเคลียร์ก็นัดมาเลยนะครับเพื่อนนะครับใครที่จองไว้นะครับก็ทักมาได้แล้วนะครับเคลียร์ได้แล้วนะครับเพื่อนนะครับทยอยเคลียร์กันได้แล้วนะครับเพื่อนนะครับ นี่เลยนะครับใครสนใจรายการไหนนะครับทักมาถามได้เลยนะครับถ้าไม่เห็นในโพสต์ก็นะครับดูจากในคลิปก็แคปมาเลยนะครับสอบถามกันได้นะครับเพื่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัวของเรานะครับเพื่อนจะได้พบกับคลิปแล้วก็วัตถุมงคลที่หายากๆของหลวงพ่อพัฒน์นะครับซึ่งดูได้ที่คลิปผมเท่านั้นนะครับ ไปไล่ดูคลิปเก่าได้เลยนะครับว่าสุดยอดของหายากนะครับต้องคลิปผมเท่านั้นนะครับเพื่อนนะครับ คลิปนี้ก็ขอบารมีของเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนะครับจงปกปักรักษาและดลบันดาลให้เพื่อนนะครับมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนะสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทั้งทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิดครับผม สาธุครับผม